รู้ไหมว่าเราใกล้คุณแค่ไหน แล้วทุกการเติบโตของผลิตภัณฑ์แปรรูปจากพืชเศรษฐกิจของประเทศอย่างยางพาราที่รายล้อมในวงจรชีวิตของคุณเริ่มจากที่ใด การยางแห่งประเทศไทยหรือกยท.องค์กรนำด้านยางพาราระดับโลกในการบริหารจัดการยางพาราทั้งระบบ เรามุ่งก้าวไปอีกขั้นของภาคอุตสาหกรรมยางพารา ยกระดับสู่การเป็นศูนย์กลางการผลิต การค้า นวัตกรรมยาง ผลิตภัณฑ์ยางที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ภายใต้แนวทางการพัฒนาที่ยั่งยืนตามแนวคิด ESG ที่คำนึงถึงความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม สังคม และการกำกับดูแล เพื่อสร้างฐานการผลิตที่เข้มแข็ง สร้างผลกระทบเชิงบวกต่อวงการยางพาราระยะยาว ให้เติบโตควบคู่ไปกับความยั่งยืนของสิ่งแวดล้อมและสังคม ด้วยการขับเคลื่อนบทบาทด้านการส่งเสริมและด้านธุรกิจ เราส่งเสริมให้มีการปลูกแทนยางเก่าด้วยยางพันธุ์ดี หรือไม้ยืนต้นชนิดอื่นที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจ สร้างสวนยางยั่งยืนตามมาตรฐานสากล ทำเกษตรทฤษฎีใหม่แบบผสมผสานเพื่อเพิ่มผลผลิตและรายได้ให้เกษตรกร พัฒนาสู่เศรษฐกิจสีเขียวและสังคมคาร์บอนต่ำ บริหารจัดการคาร์บอนเครดิตในสวนยาง ลดปริมาณการปล่อยหรือดูดกลับก๊าซเรือนกระจก สร้างศูนย์กลางการขายคาร์บอนเครดิตให้กับเกษตรกรชาวสวนยางในภูมิภาคเอเชีย ส่งเสริมการทำสวนยางในรูปแบบแปลงใหญ่ เพื่อแบ่งปันทรัพยากรการผลิต Sharing Economy ผลักดันให้เกิดการรวมกลุ่ม พัฒนาขีดความสามารถด้านการแข่งขันของเกษตรกร สู่การแปรรูปที่ได้มาตรฐานตรงตามความต้องการของตลาด ตลอดเวลาที่ผ่านมาเราสนับสนุนสินเชื่อ เงินทุนหมุนเวียน เสริมสภาพคล่องทางธุรกิจให้สถาบันเกษตรกรและผู้ประกอบกิจการยาง สนับสนุนนักวิจัยเพื่อพัฒนาศึกษาคิดค้นนวัตกรรมที่มุ่งลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกร ขยายผลเพิ่มมูลค่ายางพาราเชิงพาณิชย์ สร้างสินค้าที่มีความโดดเด่นและแตกต่าง พร้อมส่งเสริมใช้ยางภายในประเทศ และขยายฐานตลาดการส่งออก จัดตั้งศูนย์บริการและตั้งเขตเศรษฐกิจส่งเสริมนวัตกรรมยางพารา ขยายกำลังการผลิตภาคอุตสาหกรรมยางพารา เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและขับเคลื่อนเศรษฐกิจประเทศ รักษาเสถียรภาพด้านราคา สร้างระบบสวัสดิการให้เกษตรกรชาวสวนยาง เพื่อดูแลให้ความช่วยเหลืออย่างครอบคลุมทุกมิติ รวมถึงดำเนินการตลาดผ่านตลาดกลางยางพารา 8 แห่งที่กระจายอยู่ทั่วทุกภูมิภาค และขยายเครือข่ายตลาดกลางมากกว่า 250 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่ยางพาราทั่วประเทศ โดยให้บริการซื้อขายผลผลิตยางพาราคุณภาพในราคาที่เป็นธรรม ผ่านระบบประมูลที่ทันสมัย โปร่งใส จนได้รับความไว้วางใจจากผู้ซื้อและผู้ขายมาอย่างยาวนาน ด้านธุรกิจเรามีโรงงานแปรรูปยางพาราที่ได้มาตรฐาน ตั้งอยู่ใกล้พื้นที่สวนยางของกยท.กว่า 40,000 ไร่ และพื้นที่สวนยางของเกษตรกรทำให้ได้เปรียบด้านการจัดหาและขนส่งวัตถุดิบที่มีคุณภาพมาผลิตและจำหน่ายเป็นยางแผ่นรมควัน ยางแท่ง น้ำยางข้น และไม้ยาง รวมถึงให้บริการผลิตยางแก่ผู้ที่สนใจในรูปแบบ OEM Original Equipment Manufacturer ผลักดันอุตสาหกรรมการแปรรูปผลิตภัณฑ์ยางขั้นปลายน้ำภายใต้การควบคุมคุณภาพโดยผู้เชี่ยวชาญทุกขั้นตอนเพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่กลุ่มผู้ค้าเพิ่มความเชื่อมั่นและสร้างโอกาสทางธุรกิจมากขึ้น จากทุกบทบาทของกยท.จึงมั่นใจได้ว่าเราพร้อมเดินหน้าพัฒนาและเติบโตไปด้วยกันกับทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรชาวสวนยาง ภาครัฐและภาคธุรกิจทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป้าหมายเพื่อให้เกษตรกรชาวสวนยางมีคุณภาพชีวิตที่ดีรายได้มั่นคง สถาบันเกษตรกรชาวสวนยางมีความเข้มแข็งยั่งยืน ผู้ประกอบกิจการยางดำเนินธุรกิจอยู่ในระบบตลาดได้อย่างมีเสถียรภาพ ผู้บริโภคได้ใช้ผลิตภัณฑ์ยางมาตรฐานระดับสากล จนเกิดการตระหนักและรับรู้ถึงคุณค่าของการใช้ยางธรรมชาติโดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัล นวัตกรรม สร้างฐาน และศูนย์รวมการบริการขนาดใหญ่ ย้ำแนวทางการพัฒนาภาคเศรษฐกิจและสังคม ที่คำนึงถึงธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างสมดุล Green Economy เพื่อให้อุตสาหกรรมยางเกิดความยั่งยืนทั้งห่วงโซ่อุปทานนำสู่การต่อยอดกิจกรรมทางธุรกิจการค้าและการลงทุนอย่างไม่มีที่สิ้นสุดพร้อมเป็นส่วนหนึ่งในทุกไลฟ์สไตล์ เพื่อผลักดันประเทศไทยทะยานสู่การเป็นศูนย์กลางอุตสาหกรรมผลิตภัณฑ์ยางพาราของโลก ที่สร้างมูลค่าสินค้ายางพาราทั้งระบบไม่ต่ำกว่าปีละ 500,000 ล้านบาท การยางแห่งประเทศไทยเติบโตไปด้วยกันอย่างยั่งยืน